มาค่ะ อันนี้ได้เลือดแปลงหมู ของแซ่บนครพนม ใครเคยทานบ้าง มาเด้อ มาเด้อ ใส่ถั่วป่นลงไป พริกนิดนึง พริกป่นนิดนึงนะ พีน่ะ ของแถมเพิ่นค่ะ แถมมาค่ะ หลายหลาย อื้อหือ บักพริกคือให้หลายแท้ ผักก็จะมีหอมเปรย์ สะระแหน่ แล้วก็สะระแหน่ต้น ใบอันเปปเปอร์มินต์นะ มาค่ะ เครื่องในมันสุกแล้วนะ บีบมะนาวใส่ ผักขาทอง อื้อหือ อร่อยไม่คาวเลยนะทุกคน เลือดอะ ไม่มีความคาวเลย เครื่องในก็ไม่เหนียวนะ บีบมะนาวใส่แซ่บๆ อื้อหือ อร่อยมาก ครับ